วันนี้ผมจะพาทุกคนมาส่งท้ายปีด้วยแฟลช UR ตัว meta นะปัจจุบันที่มีความแรงมากๆที่สุดในเกมณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแฟลช UR ของเรานั้นจะทำ damage ได้เท่าไหร่ จังหวะนี้แฟลชมาแล้วผม ป้าไปครับจังหวะนี้860ล้านครับผมโคตรแรงเลยครับ สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผม jaoloak กันอีกเช่นเคยนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้ดูกันไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมว่าเราเนี่ยจะมาส่งท้ายปีด้วยแฟลชประกายแสง UR โต meta นะตอนนี้กันนะครับผมที่ผมเนี่ยย้ายโยกของมานะครับผมนะเป็นเล่นเป็น damage แบบหนักๆเน้นๆเลยนะครับผมเพราะว่าแฟลชประกายแสงของเรานะครับผมตอนนี้พลัง15ล้าน2แสนนะผมแล้วผมเนี่ยก็เอาตัวอุปกรณ์ของเจนอสมาใส่นะครับผมว่าอุปกรณ์ของเจนอสเนี่ยมีอัพดาวม่วงเพิ่มโจมตีหมู่นะครับผมนะ2ชิ้นเลยชิ้นละ 3% นะครับผมก็คือตัวแฟลชประกายแสงเนี่ยจะมีโจมตีหมู่ 6% เพิ่มเติมนั่นเองเป็นเซตพลังที่ไม่ใช่เซตพลังดิเป็นเซตอุปกรณ์ที่ดีแล้วก็ทำให้แฟลชประกายแสงเนี่ยตีได้แรงที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับผมนะสำหรับตัวเซตจักรกลนะซึ่งถ้าไม่เล่นเป็นเซตพลังไฟเนี่ยตัวแฟลชประกายแสงของเราเนี่ยก็จะความเร็วช้าลงนะครับผมแต่ว่าพลังโจมตีจะแบบหวือหวามากเลยครับผมนะการ buff นะครับผมก็ย้ายมาชิ้นหนึ่งนะครับผมจากตัวเจนอนนะก็จะเป็นโบนัสต่อสู้นะครับผมเพิ่มอีก2ช่องนะแล้วก็ให้โบนัส speed มาอีกช่องหนึ่งแล้วตัวเจนอนเนี่ยก็จะเอาของแฟลชไปใส่ก่อนนะเพื่อทำคลิปในวันนี้นะครับผมแต่ว่าในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะย้ายของของเจนอสในส่วนนี้เนี่ยมาให้แฟลชอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเติม support เอาโซนิกเข้ามาแทนในทีมนะครับผมเพราะว่าจะเอาเจนอสออกแล้วเจนอสเนี่ยมันเริ่มที่จะเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมนะจะเอาเข้าทีมมาเพื่อดันพลังเฉยๆสำหรับตัวเจนอสนะแล้วก็จะเอาตัวโซนิกเนี่ยมาใช้ buff speed แทนนะครับผมแล้วก็จะเล่นแฟตเนี่ยเป็นโจมตีล้วนๆเลยสำหรับเดือนหน้านะครับผมซึ่งเดือดแน่นอนนะครับผมสำหรับเดือนหน้านะเดือนหน้าเนี่ยเราจะไม่เอายุง UR ก็ช่างเถอะนะครับผมขออัปเดตตัวแฟตเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะผมเนี่ยใกล้ทำเป็นขึ้นเป็น5ดาวได้แล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้นะแล้วก็ปลุกตื่นเนี่ยก็เตรียมจะขึ้นเป็น5ดาวม่วงแล้วนะครับผมเหลือแค่ฟาร์มเศษนะซึ่งตัวชิปปลุกตื่นเนี่ยผมมีอยู่แล้วเดี๋ยวไปหาย่อยเอาก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะพออยู่สำหรับที่ผมมีนะแล้วก็ตัวฝึกฝนทีมพิเศษเนี่ยผมก็อัพได้ประมาณนี้นะครับผมนะเปิดเป็นขั้นอันนี้เป็นขั้น5นะอันนี้เป็นขั้น6นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นขั้น2ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะแฟดเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่อันดับแฟดของเรากันหน่อยนะแฟดของเราเนี่ยหลังจากที่พลัง15ล้านแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ10เลยนะครับผมนะในแถบนี้เนี่ยก็จะมีแฟดของผมนะครับผมตั้งแต่อันดับ10ขึ้นไปนะจะมีแฟดของผมนะครับผมแฟดของแบมสวีเกนนะครับผมแล้วก็แฟดของอดีนะที่อยู่ใน top 10ณปัจจุบันนี้นะครับผมถือว่าพลังเราเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นอยู่พอสมควรเลยสำหรับตัวแฟดเรานะครับผมไปไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปซัดคนนะครับผมอยากรู้ว่า damage ที่ไม่ได้ซัดใส่ bot เนี่ยที่มาซัดใส่กับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับผมนะเดี๋ยวขอไปที่ลานประลองนะครับผมลานประลองเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่อันดับที่4นะครับผมดันค่อนข้างนานอยู่พอสมควรเลยนะผมสำหรับตัวลานประลองนะแต่ละคนเนี่ยโหแต่ละคนเดือดมากนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่เดี๋ยวจะตีสัก2คนแล้วกันนะครับผมนะตีอันดับที่8นะครับผมแล้วก็ตีอันดับที่5นะเป็นอันดับที่8เนี่ยคือคุณซาวโดนะครับผมไปเกมแรกกดไป40เพชรครับผมกดแบบไม่มีอีโก้ครับไปเลยครับผมมาจังหวะนี้เข้ามาสู่ในเกมนะครับผมฝั่งเขาเนี่ยก็จะได้เปิดก่อนนะเพราะว่ามีเกลวินนะครับผมเกลวินเนี่ยก็ไม่ได้ buff ให้ตัวแฟดด้วยนะ มาแล้วจังหวะนี้แฟนของผมเปิดไป76ล้านนะผมและแฟนของเขาสวนกลับมาครับจังหวะนี้อีก78ล้านนะครับผมนะซึ่งแฟนของผมเนี่ยก็ยังถือว่าเร็วของเขาอยู่นะเพราะว่ามีห้อยชิ้นความเร็วไว้อยู่นะครับผม2ชิ้นนะมาจังหวะนี้เกลวินเตะมาเอาแล้วแฟดโดน stun นะผมแล้วทำไงเนี่ยแฟดจะได้โชว์ไหมเนี่ย มาจังหวะนี้แฟนของเขาเปิดมาแล้วผมเปิดมาจังหวะนี้47ล้านนะครับผมฝั่งเขาเนี่ยไม่ได้ไล่โจมตีนะครับผมเพราะว่าติดสถานะพิการนะเกลวินแม่งแม่นมากเลยว่ะไปเตะใส่โดน stun แฟดผมเฉยเลยนะครับผมต้องให้ตัวอื่นแบกไปก่อนนะสำหรับ turn แรกเอาแล้วจังหวะนี้แฟดมาแล้วผมไล่โจมตีครับจังหวะนี้24ล้านนะครับผมอ๋อแล้วแฟดหาย stun แล้วหายเพราะอะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอ๋อแฟดผมได้เปิดเป็นตัวแรกนะครับผมก็เลยได้หาย stun นะ
Okay.
มาแล้วจังหวะนี้แฟดไล่ไปต่อครับอีก100ล้านนะครับผมฟาดใส่คุณสาวโดไปนะมาแล้วจังหวะนี้เจนอสระเบิดไป83ล้านนะผมฝั่งเขาไม่มีโกเฮสึด้วยนะก็เลยจะเป็นฝั่งความได้เปรียบของเราและจังหวะนี้ฝั่งเขาฟาดมา126ล้านนะครับผม แฟดมาต่อครับของผมอีก139ล้านนะไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ มาแล้วจังหวะนี้อัศวินจักรกลมาต่อครับผมอีก13ล้านนะครับผม แฟดของเขามาแล้วจังหวะนี้อีก200ล้านนะผมแล้วฝั่งผมเนี่ยร่วงไป2ตัวแล้วเป็นอัศวินจักรกลแล้วก็ตัวกระบองเหล็กนะครับผม แต่จังหวะนี้แฟดมาอีกครับผม ทำกันระยำใจจริงๆ87ล้านนะครับผมนะทำใส่ฝั่งผมมานะ แล้วจังหวะนี้โกเฮสึมาครับผมอีก50ล้านนะครับผมโคตรแรงเลยครับโกเฮสึของเรานะครับผมมาแล้วจังหวะนี้แฟดเปิดเกมมาแล้วผมจะฝั่งคุณซาวโดนะ และจังหวะนี้แฟนของผมเปิดไปครับผมจังหวะนี้อีก34ล้านนะแล้วติดโล่กันไปแล้วครับ2ตัวแล้วจังหวะนี้แฟดมาอีกครับผมอีก3ล้าน5นะครับแต่ตัวเกียววินเตะมาผมจะเตะแม่นอีกหรือเปล่าจังหวะนี้อีกใส่ตัวเจนอสนะครับผมนะยังไม่ค่อยโดนอ๋อน่าจะไม่โดนแฟดแล้วเพราะว่าแฟดเนี่ยไม่มีตัวยืนข้างหน้านะ มาแล้วจังหวะนี้ฝั่งเขาไล่โจมตีมาผมจากตัวแฟดนะแล้วจังหวะนี้โอ้โหลูนคมดาบมาครับผมอีก13ล้านนะลบโล่ไปแล้วครับโปรเฟสเซอร์ของเรา มาครับผมจากตัวเฮลไฟครับอีก19ล้านแล้วแฟดของผมได้เวลาเฉิดฉายจังหวะนี้3เป้าหมายไปอีก54ล้านนะครับผมแล้วล่วงไปแล้วครับผม2ตัวนะเหลือแต่แฟนของเขาตัวเดียวนะครับผมมาอีก8ล้าน1ยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะเป็นเป้าหมายเดียวนะครับผม มาแล้วจังหวะนี้แฟตมาครับผมมาอีก190ล้านครับแล้วตัวเจนอยของผมร่วงไปแล้วนะเราจะชนะได้ไงวะเนี่ย แล้วจังหวะนี้ผมไม่รู้ด้วยนะว่าเราจะชนะหรือเปล่านะผมเพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าผมเคยซัดกับคุณคนนี้หรือเปล่านะคุณซาวโดนะครับผม มาจังหวะนี้ ขอเน้นๆอีก21ล้านแล้วฝั่งเขาเปิดจากมาผมฝั่งเรายังติดโล่อยู่นะยังมีสิทธิ์อยู่นะครับผมยังมีสิทธิ์อยู่ แล้วเมื่อไหร่โล่จะหายวะเนี่ย มาจังหวะนี้ต้องมาลุ้นแล้วครับผมว่าโล่ใครจะหายก่อนกันนะ มาแล้วแฟนของผมโล่หายก่อนนะผมเรียบร้อยไหมเนี่ย ผมน่าจะเรียบร้อยนะผมสำหรับตานี้นะมาแล้วแฟนของผมเปิดเกมไปครับจังหวะนี้อีก5 damage นะครับผม อุ๊ย แล้วแฟนของเราเรียบร้อยแน่เลยครับผมมาจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับผมแพ้คุณซาวโดครับผม ยังไม่ค่อยเห็น damage ที่แตกต่างกันเท่าไหร่นะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม damage เราไม่ค่อยเข้าเขานะครับผมรู้สึกว่ามันดูจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มาเดี๋ยวลองกับคุณแอตตานะครับผมแอตตานี่น่าจะ damage โดนแรงอยู่พอสมควรนะไปกดไป60เพชรครับผมแบบไม่มีอีโก้นะไปขึ้น spoil มาแล้วผมชนะลานประลองนะเปิดมาครับผมจากตัวแฟนของผมนะเข้ามาสู่ในเกมและจังหวะนี้ฟาดมา140ล้านนะผมนี่ครับเริ่มเข้าแล้วครับผมมาจังหวะนี้เตะมาจากตัวเกลวินนะครับผมฝั่งผมโดน stun ไปนะผมใส่ตัวกระบองเหล็กนะและจังหวะนี้มาครับผมจากแฟดนะครับผม43ล้านนะแล้วก็มี damage bonus อะไรขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะผมเมื่อกี้ เจนอนเขามาครับผมยิงมานะใส่ฝั่งผมจังหวะนี้174ล้านนะครับผมโคตรแรงนะครับแล้วระเบิดมา500ล้านนะผม แรงไปไหนครับพี่แล้วจังหวะนี้ฝั่งผมไล่สวนไป250ล้านนะผมเกือบ300ล้านนะแล้วแฟดมาต่อครับผมมาจังหวะนี้อีก279ล้านนะผม จังหวะนี้เป็นการไล่ ulti นะครับผมนะว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่มีแฟดนะแล้วจังหวะนี้ร่วงไปหมดเลยครับ2ตัวแล้วเจนอตามมาต่อครับผมอีก62ล้านนะแล้วจังหวะนี้ ยังไง อัศวินจักรกลมาอีก15ล้านนะผมแล้วร่วงไปแล้วนะ2ตัวเหลืออยู่2ตัวเท่านั้นนะครับผมคือคิงกับตัวเจนอสนะแล้วฝั่งเขากลับมาแล้วผมจากตัวโบลอสและจังหวะนี้กระบองเหล็กฟาดไป6ล้าน8นะผมกระบองเหล็กฝั่งเขามาแล้วขอส่วนคืนจังหวะนี้มาอีก128ล้านนะผมโคตรแรงเลยครับ มาจังหวะนี้โกเคสึมาอีก4ล้าน2ครับผมตัวโบลอสยังไม่แตกนะเอาแล้วแตกไปแล้วผมโดน damage bonus จากกระดูกหักนะแล้วฟินิกแมนก็มาต่อผมคีบไปแล้วครับคีบกระบองเหล็กกับผมไปแล้ว แล้วจังหวะนี้แฟตยูอาร์มาอีก117ล้านนะผม2เป้าหมายนะโคตรแรงเลยนะครับผมนะหลังจากใส่เซตนี้มานะแต่ในเกมเมื่อกี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่ามันติดอะไรนะมันถึงแบบ damage ดูไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยแรงมากนะผมอาจจะเป็นเพราะฝั่งเขามีตัวแฟดมีตัวอะไรด้วยนะฝั่งเราจะแบบ ได้ติดสถานะไม่ค่อยบ่อยนะผมแบบติดสถานะกระหน่ำหรือว่าพวกเนี้ยติดไม่ค่อยบ่อยนะผมโอ้แล้วระเบิดมาเมื่อกี้ 1,900 ล้านนะผม โคตรแรงเลยครับ ได้เป็นฝั่งเขานะระเบิดใส่ผมนะผมฝั่งผมได้ติดโล่ไปหมดเลยนะได้เป็นระเบิดของเจนอสนะผมแล้วแฟดมาต่อครับจังหวะนี้อีก22ล้านนะผมเป้าหมายเดียวนะ ตัวเจนอสของพี่จะถึกไปไหนวะเนี่ยจังหวะนี้ฟาดมาอีก8ล้าน8นะครับผมก็อาจจะมีเสียงแปลกๆบ้างนะผมเพราะว่าผมเพิ่งหายไข้มาประมาณ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับผมนะก็จะมีเจ็บคอบ้างนิดหน่อยนะและจังหวะนี้ตัวคิงมาแล้วผมยังไงต่อยังไงซิยังไงซิและจังหวะนี้โกคัสึมาอีก2ล้านแล้วเจนอสติดโล่ไปแล้วผมตัวฟินิกมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันจะคีบอีกแล้วตัวนี้
Okay.
ไปแล้วครับผมตัวเจนอสผมโดนลักพาตัวแล้วครับเจ้านี้แฟดมา2เป้าหมายอีก90ล้านนะผมฟินิกแมนล่วงไปแล้วนะเลยเจนอสตัวเดียวนะผมสำหรับคุณแอตตานะและจังหวะนี้มาอีก5 damage นะผมตีไม่ค่อยเข้าแล้วติดโล่ไปแล้วมาแล้วจังหวะนี้เจนอสเอาอีกมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว91ล้าน แล้วตีไปก็ติดโล่นะครับพี่แฟด แล้วระเบิดมาโอ้โห2,000ล้านนะผม 2,000 ล้านเขาระเบิดใส่ผมมาเอาแล้วเรียบร้อยไปเลยผมโดนแฟดฟาดไปนะ14ล้านหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ระเบิดมาแรงมากครับผม2,000 ล้านนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะเจอกับคุณคนนี้แล้วกันนะครับผมคนที่อยู่เนี่ยผมอันดับหนึ่งนะคือคุณโซเนียนะครับผมเพราะว่าในเกม2เกมที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเราไอเนี่ยเรามันเขาไม่มีโกเคสึนะครับผมแล้วผมอยากรู้ว่า damage ของเราเนี่ยมันจะอั้นหรือเปล่านะผมถ้ามาเจอกับตัวคนที่มีโกเคสึนะครับผมแต่ฝั่งเขาเนี่ยไม่มีแฟดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม มาจังหวะนี้เข้ามาสู่ในเกมแล้วผมสำหรับเกมที่3นะเจอกับคุณโซเนียผมกด auto ไปก่อนนะครับผมและจังหวะนี้แฟดเปิดมาก่อนนะผมแฟดได้เปิดก่อนจังหวะนี้มา37ล้านนะครับผมฝั่งเขาเนี่ยพลังเยอะกว่าผมด้วยนะอยู่ top มากกว่าผมนะครับผมมาแต่จังหวะนี้แพ้ชนะไม่ได้สนใจนะผมในนะตอนนี้นะครับผมที่เล่นกันอยู่นะผมอยากรู้ damage แบบที่มันจะทำได้จริงๆนะผมแล้วฟาดมาครับจังหวะนี้226ล้านนะเมื่อกี้เนี่ยโคตรแรงเลยผมมา และจังหวะนี้ฝั่งเขาสวนคืนครับจากตัวซุยริวนะผมและเรียบร้อยไปเลยครับแล้วระเบิดอะไร2,000 ล้านเหรอเมื่อกี้เนี่ย ระเบิดอะไรวะ โคตรแรงเลยมาแล้วจังหวะนี้แฟลชของผมเปิดไปครับ105ล้านนะครับผมนะใส่ฝั่งคุณโซเนีย มาต่อแล้วจังหวะนี้ได้ไล่ ulti นะครับผมจากแฟลช มาอีก150ล้านแล้วจังหวะนี้โกสึมาอีกมันมาอีกแล้วไอ้ตัวนี้มันมาอีกแล้ว18ล้านนะครับผมนะใส่ฝั่งเขานะแล้วฝั่งเขาเนี่ยติดโล่กันไปหมดแล้วนะโกเคสึเขาเอามายืนแถวหน้าด้วยว่าน่าจะเป็น part 2แล้วผมสำหรับตัวโกเคสึนะก็ damage เราเนี่ยน่าจะอั้นในเกมนี้แหละนะครับผม มาแล้วจังหวะนี้ฝั่งผมฟาดไปจากตัวบองเลยครับโกเคสึมาอีกเป้าหมายเดียวเท่าไหร่จังหวะนี้อีก6ล้านแล้วจะเป็นฝั่งเขาแล้วผมได้สวนคืนนะแล้วตัวโกเคสึมีอาวุธเฉพาะด้วยผมฟาดใส่ฝั่งผมมานะ7.9 ล้านนะครับผมมาลิ้นพันไปแล้วนะผมจังหวะนี้แฟดสวนเข้าไปครับเท่าไหร่98ล้านเหรอเมื่อกี้เนี่ย98ล้านเลยไม่ถึง900ล้านหรอกนะครับผมเพราะว่าตีบอลเนี่ยยังได้แค่ประมาณ800ล้านนะน่าจะอยู่ที่98ล้านนะผมเมื่อกี้นะ มาแล้วจังหวะนี้ฝั่งผมสวนไปครับ201ล้านนะผมใส่ฝั่งเขานะ มาแล้วจังหวะนี้รุนแทงมาอีกครับผม12ล้านเมื่อหรือเปล่าเมื่อกี้ และอะตอมิกฟาดมาครับผม156ล้านนะตัวอัศวินจักรกลของผมเนี่ยร่วงไปแล้วนะผม มาแล้วจังหวะนี้แฟดสวนคืนอีก14ล้านเพราะว่าติดโล่ไปแล้วนะผมสำหรับฝั่งเขานะติดโล่เกือบหมดเลยผมจังหวะนี้แฟดไปอีก87ล้านนะครับผมถือว่า damage ก็ดูไม่ค่อยอั้นมากเท่าไหร่นะ ถือว่ายังอยู่ในระดับที่รับได้อยู่นะครับผมสำหรับการเจอกับโคเคสึนะแล้วฝั่งเขาเนี่ยเป็น part 2ด้วยนะสำหรับโคเคสึนะผมติดโล่ทั้งทีมนะก็ถือว่าเรายังทำ damage ได้ดีพอสมควรเลย วันนี้ซุยริวของเขาฟาดมาผมมีอุ๊ยแล้วระเบิดอะไรวะเป็นพันล้านเกือบทุกรอบเลยพันล้านหรือร้อยล้านเมื่อกี้เนี่ย มา จังหวะนี้ฝั่งผมรุนคมดาบนะผมแทงไปนะ ตัวแฟดมาครับผม193ล้านนะแล้วอะตอมิกของเขาร่วงไปแล้วนะแฟดตามมาต่อครับผมจังหวะนี้อีก20ล้านตัวโคเสึไปมันติดโล่นะครับผมมันติดโล่อยู่จังหวะนี้นะยังตีไม่ค่อยเข้าและยังไงสิตัวคิงมาต่อครับผมตัวคิงมาต่อนะเปิด ulti มาในวันนี้เจนอนผมไม่ได้เปิดนะเพราะว่าติด stun จากตัวเกลวินนะผมแล้วกระบองเหล็กฟาดไปอีก70ล้านนะครับผมกระบองเหล็กเนี่ยก็จะกลับมาติด meta อีกรอบหนึ่งแล้วในช่วงซอมบี้แมนมานะรู้สึกว่าจะ buff พลังจิตลบหรือว่าสักอย่างเนี่ยทำให้เรามีลูกไฟใช้นะครับผมนะสำหรับทีมของเราก็เลยผมคิดว่าจะกลับมาปั้นตัวกระบองเหล็กเพิ่มอยู่ แต่ตัวแฟดของเราเปิดไปอีก120ล้านนะผมแล้วฝั่งเขาร่วงไปแล้วครับร่วงไป2ตัวยังไงสิยังไงสิฝั่งเขาติดโล่ครับผมติดโล่อยู่ติดโล่อยู่ฝั่งเราเนี่ยแฟดได้เปิดเกม มาเลยเกวินของเขาผมอาวุธเฉพาะนะเตะมา stun 2ตัวครับผมใส่เจนอสแล้วก็โคสึของผมนะมาจังหวะนี้ และเมื่อไหร่โล่จะหายพี่โล่หายไปแล้วนะจังหวะนี้กระบองเหล็กมาแล้วผมมามันมา81ล้านนะครับผมนะใส่ฝั่งเขานะครับผม แล้วตัวคิงก็มาต่อนะครับโคเฮสึติด stun ไปแล้วว่ะ แล้วแฟดมาแล้ว จังหวะนี้เป้าหมายเดียวอีก25ล้านนะผมแล้วร่วงไปเลยครับผมสำหรับตัวคุณโซเนียนะก็ถือว่า damage ไม่ค่อยอั้นมากนะผมสำหรับถ้าเจอกับคนที่มีโกเฮสึนะแล้วเป็นโกเฮสึ part 2ด้วยนะครับผมเมื่อกี้นะสำหรับแฟดพลัง15ล้าน2แสนของเรานะครับผมที่ใส่เซตจักรกลนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวในตัวเซตนี้เนี่ยแต่พอเดือนหน้าที่ผมจัดตัว Sonic UR มาใช่ไหมผมก็จะเอาเซตนี้เข้ามาใส่แทนอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะเป็นโจมตีตาคิเพื่อให้มัน boost พลังแฟดได้เต็มที่นะครับผมนะใส่ความเร็ว2ชิ้นเนี่ยมันยังดูไม่ค่อย boost พลังอะไรมากมายนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องใส่เพราะว่ามันมีตัวโจมตีหมู่เพิ่ม damage นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วผมก็ยังไม่มีชิ้นโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่านี้ด้วยประมาณนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะกับการมาส่งท้ายปีของ แฟลช UR ประกายแสงของเรานะครับผมพลัง 15 ล้านเลยนะครับผมนะซึ่งเป็นหนึ่งในตัวที่ผมปั้นมาแล้วพลังเยอะที่สุดในทีมณปัจจุบันนี้แล้วนะที่ผมเคยปั้นมานะครับผมสำหรับตัวแฟลชนะก็ดีแล้วก็ตีแรงมากๆเลยนะผมใน meta นี้นะของตัวแฟลชใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการเฉลิมฉลองปีใหม่นะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะครับผมแล้วก็ใครที่ดื่มก็อย่าดื่มเยอะแล้วก็ดื่มเยอะแล้วก็อย่าไปขับรถขับลาอะไรอย่างนี้นะครับผมนะมันอันตรายนะครับผมทั้งต่อตัวเราแล้วก็ต่อคนอื่นนะนั่นแหละขอให้ปีใหม่เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมแล้วก็อะไรไม่ดีเนี่ยก็ทิ้งไว้ในปีนี้นะครับผมนะโอเคแล้วก็ขอบคุณสำหรับ300 Subscribe ด้วยนะครับผมที่ ทุกคนเนี่ยติดตามผมนะซึ่งถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยผมก็คงหมดกำลังใจในการทำคลิปไปนานแล้วแหละ นะครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะแล้วก็ผมก็พยายามจะปรับอะไรหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะซึ่งในปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะมีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่านะผมอาจจะมีเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นบ้างอะไรประมาณนี้อาจจะ live stream เกมอื่นบ้างอะไรประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามกันนะครับผมไปละสำหรับวันนี้นะครับผมนะใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในปีหน้านะครับผม